อืม น่าจะต้มยำใส่กุ้ง อันนี้กุ้งก็อยู่ในตู้เย็นเหมือนกันนะ เพราะว่า ช่วงนี้ประหยัด ประหยัดไปก่อน ก็จะมาตัก อือหือ น่าอร่อยปรุงเรียบร้อยแล้ว หม้อเดือดมากเลย แล้วก็จะ มาปรุงรสนะคะ มันสุกแล้วเนาะ กุ้งก็ใส่แล้ว ดูจ้า น่ากินมาก มีทั้งกุ้งด้วย ดูกุ้งตัวใหญ่ๆ อันนี้ก็ของจากตู้เย็นเนาะ กุ้งตัวใหญ่มาก เอาหม้อไฟดับ <laughs> ก็เดือดแล้ว แป๊บนึงนะคะ หม้อก็เริ่ม จะต้มยำกระดูกหมู อันนี้ก็กุ้ง ของจากตู้เย็นทางนั้น ตอนนี้หม้อ ก็จะมาตัก อือหือ น่าอร่อยปรุงเรียบร้อยแล้ว จะต้มยำกระดูกหมู อันนี้ก็กุ้ง ของจากตู้เย็นทางนั้น ตอนนี้หม้อเดือดมากเลย แล้วก็จะ มาปรุงรสนะคะ มันสุกแล้วเนาะ กุ้งก็ใส่แล้ว ของจากตู้เย็นก็จะเอามาต้ม มาทำ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ลงตลาด กุ้งตัวใหญ่มาก เอาหม้อไฟดับ <laughs> แล้วก็ใส่ผัก ต้นหอมลงไปค่ะ แต่น้ำปลายัง เนาะ ว้าวว้าว จะต้มยำใส่กุ้ง อันนี้กุ้งก็อยู่ในตู้เย็นเหมือนกันนะ เพราะว่า ช่วงนี้ประหยัด ประหยัดไปก่อน แล้วก็ใส่ผัก ต้นหอมลงไปค่ะ แต่น้ำปลายัง จะไม่ได้ใส่น้ำปลาอร่อยมาก เนาะ ว้าวว้าว กระดูกหมูอ่อนไปกระดูกหมู ต้มยำกระดูกหมูใส่กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะ มาเด้อถ้าดูกหมูอ่อนไปกระดูกหมู ต้มยำกระดูกหมูใส่กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะ มาเด้อถ้า คลิปนี้ก็จะมาทำกับข้าวเย็นจ้า ก็จะมี กระดูกหมูเนาะ จะต้มยำกระดูกหมูอันนี้ก็กุ้ง ของจากตู้เย็นทางนั้น ตอนนี้หม้อ เรียบร้อยแล้วค่ะต้มยำ กุ้งตัวใหญ่มาก เอาหม้อไฟดับ <laughs> ก็เดือดแล้ว แป๊บนึงนะคะ หม้อก็เริ่มเนาะ ว้าวว้าว ไม่ได้ลงตลาดจ้าก็หาของในตู้เย็นมาทำ ต้มยำกระดูกหมูของจากตู้เย็นก็จะเอามาต้ม มาทำเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ลงตลาด คลิปนี้ก็จะมาทำกับข้าวเย็นจ้า ก็จะมี กระดูกหมูเนาะ ดูจ้าน่ากินมากมีทั้งกุ้งด้วย ดูกุ้งตัวใหญ่ๆ เข้ามาให้กำลังใจค่ะ อืม น้ำก็เดือดแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ หม้อก็เริ่ม ดูจ้าน่ากินมากมีทั้งกุ้งด้วย ดูกุ้งตัวใหญ่ๆ เรียบร้อยแล้วค่ะต้มยำ ก็เดือดมากเลย แล้วก็จะ มาปรุงรสนะคะ มันสุกแล้วเนาะกุ้งก็ใส่แล้ว แล้วก็ใส่ผัก ต้นหอมลงไปค่ะ แต่น้ำปลายัง ของจากตู้เย็นก็จะเอามาต้ม มาทำเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ลงตลาด กระดูกหมูอ่อนไปกระดูกหมู ต้มยำกระดูกหมูใส่กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะ มาเด้อของจากตู้เย็นก็จะเอามาต้ม มาทำเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ลงตลาด ก็เดือดแล้ว แป๊บนึงนะคะ หม้อก็เริ่ม อืม นะ เบิดจังไหนคนเติมแล้ว ไม่ได้ลงตลาดจ้าก็หาของในตู้เย็นมาทำ ต้มยำกระดูกหมูของจากตู้เย็นก็จะเอามาต้ม มาทำเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ลงตลาด ทานข้าวด้วยกันนะ ข้าวเย็นวันนี้อร่อยมาก คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมและ ดูจ้าน่ากินมากมีทั้งกุ้งด้วย ดูกุ้งตัวใหญ่ๆ โอ้ย ทานข้าวด้วยกันนะ ข้าวเย็นวันนี้อร่อยมาก คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมและ ก็จะมาตัก อือหือ น่าอร่อยปรุงเรียบร้อยแล้ว จะต้มยำกระดูกหมูอันนี้ก็กุ้ง ของจากตู้เย็นทางนั้น ตอนนี้หม้อ คลิปนี้ก็จะมาทำกับข้าวเย็นจ้า ก็จะมี กระดูกหมูเนาะ กุ้งตัวใหญ่มาก เอาหม้อไฟดับ <laughs> โอ้ย อันนี้ก็ของจากตู้เย็นเนาะ โอ้ย โอ้ย ปรุงเยอะเสียเหลือเกิน ก็จะมาปรุงรสก่อน เดือดเนาะ ก็จะมาใส่ หมูลงไปจ้า มีอะไรในตู้เย็นก็ขนออกมา ทำกินให้หมดเนาะ ช่วงข้าวยากหมากแพง ต้องเข้าใจโว้ย ปรุงเยอะเสียเหลือเกิน ก็จะมาปรุงรสก่อน จะไม่ได้ใส่น้ำปลาอร่อยมาก อันนี้ก็ของจากตู้เย็นเนาะ จะต้มยำใส่กุ้งอันนี้กุ้งก็อยู่ในตู้เย็นเหมือนกันเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้ประหยัด ประหยัดไปก่อน จะต้มยำใส่กุ้งอันนี้กุ้งก็อยู่ในตู้เย็นเหมือนกันเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้ประหยัด ประหยัดไปก่อน เข้ามาให้กำลังใจค่ะ จะต้มยำใส่กุ้ง